นั่นแน่
อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็แล้วก็การสายโดดทีวีนั่นเองครับวันนี้จะมาสู้กับไอ้สามหัวนั่นนะครับอ่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ขอโทษด้วยครับมา มาเริ่มกันเลยครับ นี่คือชุดก่อน อันแรกมามามาโป๊ะเด เนี่ย อันเนี้ย อ้าว โอ้ลืมไป เดี๋ยวผมขอตั้งก่อนครับ มาต่อกันเลยครับผมทำผิดครับเมื่อกี้นี้นะเดี๋ยวมันจะทำต่อครับแล้วเดี๋ยวกัน ว่าทำไม creeper มันไม่นั่นครับ มา มาผมจับเกาะไปแล้ว อาวุธถ้าเป็นอาวุธไม้ผมเซ็งเลยนะ อืม แต่อาวุธทองครับ นี่คืออาหารครับอันนี้มันคือ ธนูครับ เอามาทำไมวะเนี่ย ธนูเอามาทำไมวะ มา อยากได้ต้นทองอ่ะ แล้วผมก็จะอาหารอีกครั้งหนึ่ง อ่ะแอปเปิ้ล
เบื่อว่ะ
แอปเปิ้ลทองก็ อือหือ จะกดได้แค่สี่ครั้ง มาแล้วครับ
แบมือ แบ
หนึ่งสอง
พี่ทิพย์ต้องเรียกพี่ทิพย์ ต้องเรียกแม่ว่าพี่ทิพย์ เรียกแม่รวยว่าแม่รวยเรียกพ่อแก่ว่าพ่อแก่ เรียกแม่ว่าพี่ทิพย์ พี่ทิพย์ เออ พี่อ้ำ พี่อ้ำ
เดี๋ยวขอแค่นั้นก็มันมาแล้วครับ
พี่ทิพย์ พี่อ้ำ
มามาโอ้โหมันมามันมา ตุ้มอ่ะตายเฉยเลย
พี่อ้ำนะ
เหี้ยอะไรวะ
ได้ แม่รวย
เหี้ยอะไรวะตายเฉยเลย จะบอกได้ว่ามัน ครั้งแรกเองครับตายแล้วครับมาจับใหม่ครับ
ทำไมมันยากเย็นได้ขนาดนั้นเลยล่ะลูก
โชกางเกง โชตับเป็ด โช
เดี๋ยว
โช โช โชโช โชโช อืม กดไป มาตีมันนะตัวตาผมเอง โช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  โชโอ้โหอาจารย์เลย อืม อืม อ่ามันกัดนะ นั่นเอ็มนอนอ่าถ้าผมตายแล้วจะตายอยู่แล้ว มาโชว์ทุ่มมาดูลูกลง
เออเราทอดปลาตัวนี้แล้วเอา
เดี๋ยวมันจะกดเยอะๆเลยครับแอปเปิ้ลหนึ่งเปิ้ลดงแล้วก็ ดาบเพชรผมได้เสียหายไปแล้วไม่ โอ้โหอะไรไง
ดำเยอะแยะไปไหนหมดล่ะ
โจเด โช โชเด คนตาแล้วโชแบบนี้ หนึ่งนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
ดูดำน่ากิน
ยกที่สองครับยกที่สองมาแล้วมาแล้วยกที่สองมา ลอยนะให้ อือหือ เดี๋ยวสามารถตีกลับได้อือหืออือหือ อือหือแน่นหนามากแน่นนะแน่นนะ เย่ๆไปมามามา โจเดนี่แน่นนะแน่นนะแน่นหนาแน่นหนาแน่นหนา โอ้โห มึงนี่ อือหือมันครับมันโหดมาก แล้วเดี๋ยวมันจะสู้มันจะขนาดไหนวะเนี่ยโอ้ตาย ไม่ โน้ มันตายโอ้ย ลูกธนู นี่ ของจะจับไปเยอะๆเลยนี่ นี่นี่นี่ผมก็จะหมดแล้วครับนี่ อ๋อแบตผมจะหมดแล้วครับ นะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอพอก่อนครับขอบคุณครับ